ของหวานที่ทำให้เรานั้นมีกำลังในการถ่ายละคร
ใช่เพราะว่าน้ำตาลประมาณล้านแปดได้
ใช่ นี่ค่ะ กินเสร็จก็ไปตัดขาได้เลย แต่จะบอกว่าอะไร อร่อยมาก จริง
มันดีมากเลยอ่ะ
ๆอืมเอาแม่ยังไงอะ
เป็นส้มแบบฮิมาลายัน
ฮิมาลายันจากที่ไหน
อืมจากไอ้นี่ไงสมุทรสาคร
อ๋อจาก
<laughs> นาเกลือตรงเนี้ย
แต่ดีอร่อยมาก
อืมอร่อยอร่อย
คือตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะแบบ
อร่อยขนาดนี้
อร่อยขนาดนี้เอานี่พูดจริง
ใช่
แต่คือแพ็กเกจอะมันก็คือด
อื
ี
ม
ทุกอย่างก็คือดูดีไปหมด
ไปซื้อไปซื้อเขาบอกว่า
ใช่
เขาบอกขายหมดแล้วล็อตแรกล็อตสองกำลังจะออก
เราก็ไม่ขายละ
ไม่ขายละ
อ๋อโอเค
แถมเอง
เปิดน้อย
อืม
อืม
พรุ่งนี้ทำให้ดีกว่านี้นะ
ตรงที่ขาน้องกายใส่อันนี้ไปค่ะ มันใส่นาฬิกา
หนูลูก
จะให้เก็บไว้ก่อน เฮ้ย
เพลงอะไรคะพอดีอ้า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 
ฮะ
อ้าอ้า
อย่าแกล้งเยอะเรามีงานต่อ
อ้า
มองจ้ามองจ้า
โนว่าเป็นลิซ่าแต่อันนี้ โนบราโนรา
เสียงแจ๋วมากค่ะ หัวนมจ้า ฟิลิปปินส์จ้า ยายเกสการก้าวมันมาถ่ายหัวนมหนูจ้า ยายเกจ้า
ตอนดีๆไม่ถ่ายนะ
นาง เออ
ตอนนี้ไม่ได้อ่ะ
น้องที่ถ่ายละครจ้า
จูบเข้าไป